สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อยู่ไม่ไหวลิเวอร์พูลจัดหนักแนวรุก หงแดงลิเวอร์พูลทุ่มกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์คว้าเดมเบเล่และอิฟบิสุมาเข้ารังซัมเมอร์นี้สื่อรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เงินถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์หากต้องการได้ตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกของบาร์เซโลนารวมทั้งอิฟบิสุมามิดฟิลด์ตัวเก่งของไบรตันมาเสริมทัพ งานนี้ต้องทุ่มทุนมหาศาลนะครับเมื่อ The Atlantic เลยนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษและมีความน่าเชื่อถือออกมารายงานข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะต้องทุ่มทุนถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทหากต้องการที่จะได้ตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและอิฟบิซูมากองกลางตัวตัดเกมของไบรตันมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลของเราทำงานอย่างน่าผิดหวังนะครับโดยทำให้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีแผนที่จะยกเครื่องใหม่ของทีมอีกครั้งโดยในตอนนี้กุนซือชาวเยอรมันกำลังเล็งหากองกลางคนใหม่เพื่อที่จะเข้ามาแทนที่จอร์จิโน วานาดุมดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรและกำลังจะหมดมือลาเทียมหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีชื่อของอิฟบิซูมาเป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆรายงานยังระบุต่อไปว่าเจอร์เก้นคล็อปได้จับตาดูฟอร์มการเล่นของอิฟบิซูมามาเป็นเวลานานแล้ว และต้องการได้ตัวมาร่วมทีมโดยในฤดูกาลนี้กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีโชว์ผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นกับทีมไบรตันโดยลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัดซึ่งคาดการณ์กันว่านักเตะมีค่าตัวแตะหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว โดยบาร์เซโลนานะครับก็พร้อมโละอุสมานเดมเบเล่ให้กับลิเวอร์พูลในราคาเพียงแค่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษที่เคยตกเป็นข่าวมาโดยตลอดว่ากำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีรายงานมาว่าณตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนาได้สอบถามมายังลิเวอร์พูลว่าสนใจที่จะดึงตัวนักเตะของพวกเขารายนี้ไปร่วมทีมแบบจริงจังในฤดูกาลหน้าหรือไม่เพราะณตอนนี้บาร์เซโลนาพร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในราคาเพียงแค่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเป็นที่รู้กันนะครับว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในเกมรุกของทีมที่ต่างทำประตูคู่แข่งได้น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนดังนั้นจึงมีข่าวออกมาว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะเสริมทัพในผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกของทีมเพิ่มเติมและจะขายนักเตะเกมรุกบางคนของทีมออกไปด้วยฉะนั้นทำให้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอุสมานเดมเบเล่และตามรายงานก็ระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการตัวรุกรายนี้เข้าเสริมทัพแบบจริงจังในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และตามรายงานจากสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศสเปนระบุว่าก่อนหน้านี้ทางสโมสรบาร์เซโลนาที่ซื้อตัวอุสมานเดมเบเล่มาจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาที่สูงถึง หนึ่ นึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์โดยหวังที่จะให้นักเตะรายนี้เข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทีมแห่งแคว้นกาลาตาลุญญาในอนาคตเช่นเดียวกับตอนที่ซื้อฟิลิเป้กุนติโยมาร่วมทีมจากลิเวอร์พูลแต่ดูเหมือนว่าเดมเบเล่จะไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งเหมือนกับสมัยที่ค้าแข้งให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมาได้เลยอีกทั้งยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนโดยตลอดนะครับและนักเตะก็มีวินัยที่ไม่ดีพอซึ่งทั้งหมดทำให้หลังจบฤดูกาลนี้ทางสโมสรบาร์เซโลนากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยด่วน โดยทางสปอร์ตได้รายงานต่อไปนะครับว่าตอนนี้ทางทีมงานของบาร์เซโลนาได้ติดต่อมายังสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการที่จะขายอุสมานเดมเบเล่แบบสุดถูกเป็นค่า สี่สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นหลังจากที่พวกเขาซื้อนักเตะรายนี้มาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ลดลงมาถึงสามเท่าตัวเลยทีเดียวและทางบาร์เซโลนาก็ยืนยันว่าเดมเบเล่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่งในทีมของพวกเขาแต่การที่ต้องยอมขายออกจากทีมนั้นเป็นเพราะเหตุผลทางด้านธุรกิจ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็มีข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ที่ระบุว่าอุสมันเดมเบเล่นั้นถือเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ก็บาดเจ็บไปแล้วถึง สิบสอง ครั้งในระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาและเป็นอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรง หนึ่งครั้งนะฮะที่ต้องใช้เวลารักษาตัวเกือบหนึ่งฤดูกาลดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบเลยนะครับแม้ว่าเดมเบเล่จะหายจากอาการบาดเจ็บและลงสนามได้ตลอดทั้งฤดูกาลนี้กับบาร์เซโลนาแต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าตัวของเขานั้นจะไม่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมฮะโอ้โห ลิเวอร์พูลเพิ่มน้ำหนักสนใจการย้ายทีมของเมมฟิสเดปายอย่างจริงจังหลังเจอร์เก้นคล็อปบอกกับสโมสรว่าอยากได้ตัวนักเตะคนนี้มาเสริมทัพ สโมสรลิเวอร์พูลกำลังมีลุ้นที่จะได้ตัวเมมฟิสเดปายตัวรุกทีมชาติฮอลแลนด์มาเสริมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ณตอนนี้ทางทีมงานการซื้อขายของลิเวอร์พูลได้เพิ่มน้ำหนักในดีลนี้ว่าให้เป็นดีลอันดับต้นๆของสโมสรที่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้แจ้งกับทางสโมสรไปให้ทราบแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้มาอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้า โดยรายงานนี้มาจาก เอ็ม อาร์ เอ็ม ซี Sport และทาง Liverpool Echo ก็ได้แชร์ข่าวนี้ออกมาต่อว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้เรียกร้องไปยังบอร์ดบริหารของหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าตัวของเขานั้นมีความต้องการที่อยากจะได้ตัวเมมฟิสเดปายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าพร้อมย้ำว่าทีมจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นั่นเพราะณตอนนี้เมมฟิสเดปายกำลังจะหมดสัญญากับโอลิมปิกลียงต้นสังกัดของเขา และมีสโมสรบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งทีมที่พยายามที่จะแย่งตัวนักเตะรายนี้แข่งกับลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าเมมฟิสเดปายจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนของแนวรุกของทีมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามที่เขาต้องการและจะทำให้ทีมสามารถทำประตูได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากที่ฤดูกาลนี้จำนวนประตูของหงส์แดงทำได้นั้นตกลงไปอย่างมากโดยเมมฟิสเดปายถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากโดยเจ้าตัวทำประตูให้กับต้นสังกัดในลีกเอิงฝรั่งเศสไปถึง เจ็ดสิบห้า ประตูกับอีก ห้าสิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาซึ่งสถิติการทำแอสซิสต์ของนักเตะรายนี้คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลมองว่ากำลังหาอยู่เพราะฤดูกาลนี้กองกลางของลิเวอร์พูลไม่สามารถทำแอสซิสต์ช่วยทีมได้เลย แม้ว่าเดปายจะสามารถย้ายเข้าร่วมทีมสโมสรใดก็ได้ในแบบฟรีค่าตัวเพราะตัวเขาจะหมดสัญญากับต้นสังกัดไปแล้วนั้นแต่ก็เชื่อได้ว่าค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้น่าจะมีมูลค่าสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวและมันจะกลายเป็นเรื่องที่สโมสรลิเวอร์พูลได้กดคิดค่าเหนื่อยระดับนี้กับอายุของนักเตะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นจะคุ้มค่าจริงหรือไม่ และก็ไม่มีใครเถียงถึงความสามารถในการทำประตูและแอสซิสต์ของเมมฟิสเดปายในเวลานี้แต่ทว่าตัวของเขานั้นจะเหมาะสมกับการเล่นพรีเมียร์ลีกและปรับตัวเข้ากับทีมได้หรือไม่เพราะการที่ตัวเขาไม่ประสบความสำเร็จกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องย้ายออกจากทีมภายใน สิบแปด เดือนนั้นทำให้หลายฝ่ายมองว่าตัวเขานั้นปรับตัวเข้ากับความเร็วของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้ แต่ที่นี่นั้นในตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลจะให้ความจริงจังกับดีลของเมมฟิสเดปายเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษและต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้เพราะเจอร์เก้นคล็อปประกาศออกมาเลยว่าทีมงานเจรจาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้นักเตะรายนี้ ยอมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าให้ได้ตามการรายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับ ก็อยู่ไม่ไหวจัดหนักในแนวรุกแล้วนะฮะโอ้โหหลังจากที่มีกูรูทั้งหลายออกมาต่อว่าต่อขานนะครับว่ากองหน้าของพวกเราไม่คมนะฮะโอกาสมีนะฮะมีโอกาสการยิงนั้นเยอะมากจริงๆแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องจัดหนักจัดเต็มในแนวรุกนะครับก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลของเราจะได้เมมฟิสเดปายหรืออุสมันเดมเบเล่เข้ามาสู่สโมสรหรือไม่ แต่ที่แน่ๆนะฮะการมีข่าวเชื่อมโยงกับแนวรุกเช่นนี้นะฮะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเราจะต้องเสริมทัพอย่างแน่นอนนะฮะ